กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาเป็นคนใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งชายชราเดินไปในป่าเพื่อหาฟืน เขาเห็นงูตัวหนึ่งนอนขดอยู่บนพื้น มันดูอ่อนแอและใกล้ตาย ชายชราสงสาร เขาจึงอุ้มมันกลับบ้านและวางไว้ใกล้เตาผิงเพื่อให้มันอบอุ่น เจ้างูรู้สึกดีขึ้นมาก มันขอบคุณชายชราสำหรับความเมตตา ชายชราบอกเจ้างูว่ามันสามารถอาศัยอยู่ในบ้านของเขาได้ เจ้างูดีใจมาก มันสัญญากับชายชราว่ามันจะไม่ทำร้ายเขา ชายชราและเจ้างูกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ชายชราดูแลเจ้างูน้อยให้อาหารและน้ำ งูเฝ้าบ้านของชายชรา วันหนึ่ง ชายชราออกไปทำงานในไร่ เจ้างูน้อยอยู่เฝ้าบ้านตามปกติ ทันใดนั้นมีโจรสองคนบุกเข้ามาในบ้าน โจรต้องการขโมยของมีค่าในบ้าน เจ้างูเห็นโจร มันจึงโจมตีพวกเขา โจรตกใจกลัวและวิ่งหนีไป ชายชรากลับมาบ้าน เขาซาบซึ้งใจมากที่รู้ว่าเจ้างูน้อยช่วยเขาไว้ เขาขอบคุณ เจ้างูบอกชายชราว่ามันยินดีที่จะช่วยเขาเสมอ ชายชราและเจ้างูน้อยอาศัยอยู่ด้วยกัน พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและช่วยเหลือกันเสมอ คติสอนใจ การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี มิตรภาพสามารถเกิดขึ้นได้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน